ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป Battle วันนี้เนาะจะเป็นการ
อืม
Battle ระหว่าง Oracle Think Tank กับ Link Joker Omega นะครับอีกแล้วมาอีกแล้วมีสไตล์นี่ก็เล่นกันใหญ่เลย <laughs> นะครับมาโอเคมาเริ่มมาเลยดีกว่าเนาะเราตัดลิงก์เรียบร้อยแล้วตัวคืนกัน สองสามสี่ห้าโอเค เปลี่ยนสี่ครับ
เป็นสามเป็นสาม
เปลี่ยนเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนมือก่อน ตัดตัดตัดเสาถ่วงมาแล้วนะ บางทีก็ร้อนไปนะ
เฮ้ยอะไรฝนก็ออกจะตกอากาศออกจะเย็น
มันตกข้างนอกมันไม่ได้ตกในบ้านนี่
ตรงนี้อยากแดกไอติมกันนะ
อ่ะ เสาถ่วงมานะสี่อ่ะลอยก่อนแล้วก็โอเค
ห้า
ห้าโอเคเริ่มได้
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เขาเทิร์นจัว ทิ้ง
อ่ะฮะ อือฮึ อารมณ์เหมือนเล่นมูลาเนาะสับทุกรอบเลย
อืม
อ่ะฮะมา
ไม่อารมณ์ไม่เหมือนเล่นมูลาหรอกอารมณ์เหมือนเล่นออราเคิลเลย
โอ้
ผ่านแล้วผ่านแล้ว เปิดห้าจัวหนึ่งไง
อย่างนั้นเลย
<laughs>
แปดพัน
เฮ้ยไม่ตาย จัว เป็นเวลาไม่นานก็มาเลยแล้วก็เลยทิ้งละ
เดี๋ยวทิ้งทิ้งไหนว่ามูลามาไม่ทิ้งเกตเนวะ มาวะมาวะ
ไปเถอะไปเถอะ
รบกวนแอดเช็คเปิดแอดรบกวนแอดเช็คกล้องให้นิดนึงนะ
ทำไมเหรอ
เบี้ยวหรือเปล่ากลัวน้องๆเขาดูแล้วเบี้ยว
อ่ะเก้าพัน
เก้าพันเก้าพัน
ไม่เบี้ยวไม่เบี้ยวไม่เบี้ยว
เฮ้ยอีกนิด
เช็คไม่มีอะไร สิบสอง
โอกาส
สิบสอง
โอกาสโอกาส
ผ่านแล้ว
ตายแล้วพีจีกู ชอบแน่ที่ทำ เก้าพัน
มันก็มาเอาไปเลย
อ้าวไม่เห็นแวน
ไม่กล้าไม่กล้า
ชี้ไอ้มัง
ชี้ไปเว้ย
ก็รู้อยู่ออราเคิล อ่าอยากจะใช้ไหมใช้ใช้อ่ะ
ทิ้งทิ้ง
สองสามสี่ห้า
ไม่ใช้ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรครับ
ไอ search อย่างเดียวเนี่ย
อืม
เรียกใบ search insert ยังไม่มาว่ะยังไม่มา
ตีข้างไปก่อน
ตีข้างไปก่อนนะไปไปไป มันต้อง hit van ใช่ไหม
ใช่ใช่ต้อง
โอเค
สิบสอง
สองห้าพันทิกที่ลูกห้าพัน van นี้ ไม่ได้
โอ้ย
จบ
ผ่านแล้ว
แอนมา อะไรวะยังไม่ขึ้น กูหนีแล้ว คอโซสองจัว เอาสอง อ่าจัวสองหนึ่ง สอง อะไรวะยังไม่ขึ้น เอ็ม วี พี รู้จัก เอ็ม วี พี เปล่า
อืม
สิบสามแมน
เข้าเลย
ฮิวพลังข้าง
เฮ้ยเป็นไปได้ด้วย เออผมขอหมื่นอีกโอ้ตายตายชีวิต
หมื่นหกวัน อ่ะ
ทิกเกอร์เนี่ยดอทิกเกอร์ไม่เห็นจะขึ้นมาให้เลยเฮ้ยมันไปไหนหมดวะ สวยแล้ว รู้สึกว่าการชิบหายน่าจะเข้ามาอยู่ แน่
โดนคลิเข้าไป หนึ่งสองสามสี่ห้ามีไหมอ้าวมาว่ามาว่า
ที่จะมาก็มาสามตัวเลย
เดี๋ยวมาสามตัวเลย
ปัญหาคือชีวิตตอนเนี้ย
มันจะโดน จะโดนเออเออเองไหมวะ
ที่จะล็อกกัน
ล็อกกัน
ถ้าไปมีโอกาสเป็นไปได้ ตาย ไม่ใช่รอดนะตาย
ตายแล้ว โอเคมา เอาไม่ไหลด้วย
ไม่ไลท์
ไม่ไหลด้วย
ทำไมถึงต้อง สิบหกแวน
สิบหกแฟน หก ไหลหนึ่ง
เฮ้ย
มาสองตัวละ
เหี้ยแล้วไงกู สิบสองตีแวน
ซิ
สิบสองตีแวนสิบสองตีแวน
ไม่ต้องโคไม่ต้องกาดแล้ว ห้าพัน
เอาอะ ผ่าน
แตน ได้ มันกดมันกดดันเราได้ได้เตรียมตัวไว้ก่อนเลย รอไว้ก่อนเลย
มันจะมาใส่นะ
จะ แค่นี้ ตีข้างหมื่นหนึ่ง
ห้าพัน
ตีแหวนหมื่นหนึ่ง แน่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 กาดอยู่เปล่ากาดอยู่เปล่า
อะไรอยู่เนี่ยสามใบเนี่ย
อ่ะ
บินไปเลยเนี่ย ไหนเดียวพอ
ไหนเดียวพอ
เออ
เฮ้ยบินบินไม่บิน
ไม่บินไว้
เอาเจ้านี่หมื่นหก โอเค จบจบ
ตัวเอ้ย อะไรอะไร ไป
ใจคอไม่ค่อยดี
แต่พอไม่ค่อยดีเลยสไตล์ก่อน จังหวะนี้ เล่นตัวนี้ไปก่อนแล้วกัน
เฮ้ยโทษโทษโทษ
หมดแล้ว
กลางด้วย
ใช่
เอาเลยเอาเลย มีเจ้านี่อีก
ตีไปก่อนตีไปก่อนทำอะไรมันไม่ได้
อืมเอาจัวก่อนห้าพันแวนห้าพันแวนเอาจัวอย่างเดียวเลยอ่ะ ไปไปสแตนเนาะ
ใช่ครับ
ฝนตกแล้วนะครับดอ ไปครับไปไป คอร์บัสหนึ่ง เปิดสอง คิดหนึ่ง มาแวนสองหก อืม สอง คิวคิวไม่ได้เอามา
ไม่ได้แล้ว
สองสาม โอเคจบ ตัวเอ็นหรือเปล่า มันแรงจริงๆทำไมมันไม่ฮิวบ้างวะ มันใส่ฮิวหรือเปล่า <laughs> มันใส่ฮิวหรือเปล่าวะ ล็อกอ่าล็อกล็อกไม่สไตล์ไว้ล็อกเฉยๆ เก้าล็อก
จะดีแหละเก็บเอาไว้ดีกว่าจะได้ แวนครับ
โอกาสเลย
อ่า
อ่าฮะแวน
อ่า
อ่าตัวหนึ่ง แวน
สองห้า
อ่าสองหมื่นห้าเนาะ
ได้แล้ว
หมื่น อ่ะหมื่นห้า
ผ่านแล้วได้
ไอพีจีพีจีหงายดำหนึ่ง หงายได้เปล่า
อยู่ไปใบหนึ่งแล้วไม่เป็นไรหายได้
ไม่ได้
เอ้า สรุปว่า
อยู่นี่
โอ้ยสี่ใบแล้วเว้ยเฮ้ยเอ้ยเอาว่ะ
หงายดำไม่ได้โอเคไม่เป็นไรคำนวณพลาดสแตน ต่อ
เจ้าของหงายแดมก็ยิ่งไม่ค่อยจะมีอยู่
ไปไปไป
ไปเรื่อยไปเรื่อย
เอาชัวร์เอาชั่วเอาชัวร์เอาชั่ว ไม่ สกิลสกิลเอาหนึ่ง เปิดสอง สิบสี่แวนสกิลเขาหนึ่ง
ห้าพัน
อ่ะสองหกแวน
นี่สแตนครับ
คิว
อยู่ไม่ได้ห้าดาเมจ
คิว เยอะเยอะไปนะ
เทิร์นจัว
ออกเยอะไปนะ
ไม่ได้ล็อก
สอง โอกาสเนี่ยไม่ใช่หรอกมันไม่มีฮิว ดูทรงละ มันใส่ฮิวแน่นอน
เอ้ย อะไรคนเรามันใส่อยู่แล้วโถ กลัวดิ
ยังไม่เห็นออกสักใบ
มีใครก็ บาทเลยใช้กันเยอะๆนะไม่เป็นไรวัน
หมื่น เฮ้ย no guard
สนใจสนใจ
มาเลย
เอ้ยเดี๋ยวเขาเช็คผมลืมแอค
active ของอ๋อถึงโอเมก้า no guard no guard เข้ามา
เอา
อือฮึ
เอา
มาแล้วแหละมันใส่ตัวสิบมันใส่ตัวสิบหก
เฮ้ยมีหลอกตัวสิบหกอะใครเขาบ้าเล่นกันสองหมื่นสอง
เท่าไหร่ สอง
เอ้ยเดี๋ยวสองเจ็ดสองเจ็ดได้หนึ่งทิกทั้งคู่
หนึ่ง สอง
อ่ะอีกสองเจ็ดขออีกสองหมื่น
หนึ่ง สอง
ผ่านแหละ
สแตนไปลูกเด็กจะเอาก่อนอ่ะโดนมันโอเมก้า ดูทรงละ ไปไป
สรุปแล้ว จะมีอเมริกาจริง
สอง เอาแวน สองตอนนี้สองหกสามสอง
อ่ะอ่ะได้เดียว
เดี๋ยวเดียว
เออดูห้าพันกองเป็นตับเลยตายไง
ชี้พชี้ชี้พลังแวนสองสามชี้แวน
เออตายอยู่แล้ว
ตายก็จบแล้วครับการต่อสู้ระหว่าง Oracle ติงตองกับ
อืม
โอเมก้า นะครับ Link Joker Omega อ่าจริงๆมันก็ไม่ได้อะไรหรอก Oracle มันขู่คีเขาเยอะ และดูทรงแล้วน่าจะไม่ได้ใส่ฮิว รอดน่าจะรอดยากไม่หรอกพอมันขู่คีเยอะอย่างเงี้ยพอมันตีแรงๆก็ต้องกาดทุกช็อตไง
ถูกต้อง
เพราะว่าเรารู้ว่าอะไรคีมันเยอะ เดี๋ยวก็คีเดี๋ยวมันก็คีเดี๋ยวมันก็คีเดี๋ยวมันก็คีนะครับนะก็ขอบคุณ
ไม่อันนี้โอเมก้าขึ้นมาช้าด้วยแหละ
ใช่โอเมก้าสกูสกูตัวเองไป turn นึงเนาะเพราะมัน assist อะไรไม่ได้แต่ว่ามัน
ใช่ใช่
search ได้ไง ก็เลยดีกว่า assist แล้วกันเนาะ ก็ขอบคุณมากแล้วกันครับที่ติดตามถ้าชอบก็กดไลค์ติดตามก็กด subscribe นะจ๊ะแล้วก็ฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand TRAP Channel จะมีคลิป Battle ดีๆอย่างนี้อยู่แน่นอนสุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR เมก้าพลาซ่าชั้นห้าผู้หนุนเพจเราช่องเราเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ